เอามาเลี้ยงที่นี่สามสี่วันในช่วงที่เขาไม่อยู่โอ้ยน่ารักมาก ตัวแบบ ตัวแบบ จุ๊บปุ๊บเลยอะ <laughs> น่ารักจริงๆ ต่อต่อเพื่อนเยอะ <laughs> พี่กาแฟทักทาย บ้านมัดรวมนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่กาแฟ คุณแม่ลูกสี่ก็สวัสดีพรพรนะคะ ไข่เจียวมากินเหมือนกันหิว น้องเอสเอาไข่เจียว <laughs> ไม่ถ้าถ้าเราขึ้นไลฟ์ใช่ไหมเราขึ้นไลฟ์เหมือนน้องเอสวานแหละ เราก็ เนี่ย เอฟ ซี ยังอยู่ ก็เลยเราก็เกรงใจ เอฟ ซี นะ <laughs> เกรงใจ เอฟ ซี แต่ไม่เกรงใจเพื่อน เพื่อนน่ะก็ไปไหนได้ เพื่อนเพื่อนเขาก็อยู่เต็มใจให้เราอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ว่างเขาก็ไปกันหมดแล้ว ดูดิ ดูดิ ดูอย่างอะไรนะ พานพรดิเห็นไหม <laughs> ว้าวพื้นเนี่ย พานพรเนี่ยไปแล้วเห็นไหมเนี่ย พี่ลาล่าสวัสดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย พี่ลาล่า สวัสดีค่ะน้องเก๋สวัสดีนะคะ พี่ลาล่า Happy New Year นะคะ Happy New Year สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ Hello Hello my friend L V A N นะคะ P E T R O V นะคะ Thank you so much นะคะ I cannot speak English นะคะ I cannot speak English sorry sorry a little bit นะคะ sorry sorry ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกสี่ทักทายทุกบ้านนะคะ ใครพูดภาษาอังกฤษได้ก็ฝากทักทายหน่อยนะคะ <laughs> คุณแม่ลูกสี่ผัดเผ็ดปลาดุก ใช่ใช่ปลาดุกทอดผัดเผ็ดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็มเนาะ เผ็ดหวานมันเค็มเนี่ยแบบ อร่อยมาก ยิ่งถ้ามีน้ำน้ำน้ำเยิ้มๆนะ ยิ่งอร่อยอันนี้เก๋ก็ว่าใส่น้ำเยอะแล้วนะ แต่ว่าพอเวลาเราเอาปลาดุกที่เราทอดแล้วอะ ลงไปคลุกอะมันก็จะแห้งไปหมดเลย ตอนแรกเราใส่น้ำเยอะก็กลัวมันจะเยอะไป ขอบคุณนะคะ พี่ลาล่า ขอบคุณนะคะ พี่พี่กาแฟ พี่กาแฟก็ เขาทุ่งทานตะวันสวยมาก วันก่อนนี่หลานเก๋ก็ไปเที่ยว แต่ไม่ได้ไปลพบุรีหรอกมั้งไปไปเที่ยวทุ่งทานตะวัน สวยสวย ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะแอปเปิล แอปเปิลสาลี่ แล้วก็แอปเปิลเขียวลูกเล็กๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ นี่นะคะแอปเปิล น่ากินมาก แล้วก็ผัดพริกผัดปลาดุกทอดผัดเผ็ดนะคะ ปลาดุกทอดผัดเผ็ด ใส่เครื่อง ขิงอ่ะพวกขิงพวกอ่า อะไรนะ พริกไทยอ่อนเอออร่อยอร่อยนี่นะคะ ปลาดุกทอดผัดเผ็ด นี่นะคะมีเครื่องเครื่องเทศก็จะมีขิงมี เอ่อพริก มีพริกไทยอ่อนมีกับใบโหระพาแล้วก็ใส่ ข้าวโพดอ่อนอร่อยอร่อยเผ็ดหวานมันเค็มนะคะอร่อยมากๆส่วนอันนี้ก็เอามาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะคะเป็นผลไม้นะคะเป็นแอปเปิ้ล สาลี่นะคะ โอเคค่ะก็สมควรแก่เวลาที่ยื้อมานานนะคะ <laughs> เอฟ ซี ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ <laughs> นอนก่อน ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจริงๆนะคะขอบคุณนะคะพี่กาแฟขอบคุณคุณแม่ลูกสี่ขอบคุณพี่ลาล่านะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ thank you so much นะคะ L A L V A N นะคะ P E T O R V นะคะ thank you so much นะคะขอบคุณ เอ พี พรพรน้องเอสนะคะแล้วก็ทุกคนทุก love ทุกไลค์แล้วนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ thank you นะคะคนละหนึ่งไลค์นะคะหนึ่งไลค์พอนะคะหนึ่งไลค์พอน้องเอสไม่ต้องสองนะคะถ้าสองนี่คือต้องเอามาสองนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ bye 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 hello hello thank you so much bye bye นะคะ โบกมือกันได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ thank you thank you <laughs> bye bye ค่ะ bye bye